ก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ หนูชื่อว่านางสาวสิริกาลพัฒน์วัฒนาธร ชื่อเล่นว่ามารีน่านะ หนูเป็นผู้ป่วยที่ติดสารเสพติด แล้วก็ตอนนี้ได้รับการบำบัดออกมา แล้วก็ได้ใช้ชีวิตได้ปกตินะคะ หนูมาอัดคลิปวิดีโอนี้เพื่อที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่คุณออกมาเถอะค่ะ แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนะคะ แล้วก็ไม่ต้องหักดิบเอง เพราะว่าวิธีการที่เราหักดิบเองเนี่ยมันไม่มันมันมันไม่ทำให้เราเลิกได้นะคะ มันก็จะกลับไปสู่วัฏจักรเดิม ก็คือพอเราทรมานเราก็กลับไปใช้ยาใหม่ใช่ไหม หนูแนะนำว่าให้ไปบำบัด ก็คือบำบัดนี้ไม่ได้ไม่ได้โดนมัด ไม่ได้โดนอะไรทั้งสิ้นเอ่อก่อนหน้านี้ก่อนที่จะตัดสินใจไปบำบัดเนี่ยพยายามหักดิบมาหลายครั้งแล้ว แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จค่ะ หนูแนะนำว่าให้สำหรับใครที่ติดสารเสพติดนะ คือเปิดใจแล้วก็เผชิญกับโลกภายนอกได้เลยว่า ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมองเราไม่ดี พอเราไปถึงสถานที่บำบัดนะคะ เขาจะให้คุณค่าเราเหมือนกับคนปกติทั่วไปเลย เขาไม่ได้มองเห็นว่าเราเน่านะ หรือว่าเราจะทำอะไรเพื่อสังคมไม่ได้ เขาให้คุณค่ากับเรามากๆที่พูดไปนะคะ ก็คือว่า หนูแนะนำว่าไปที่โรงพยาบาลใกล้บ้านก่อน แล้วก็บอกกับคุณหมอว่าขอประสงค์จะเลิกยา แล้วก็ขอใบ refer ใบ refer นี่หมายถึงว่าใบส่งตัว ใบส่งตัวเนี้ยจะทำให้ถ้าเราได้ใบส่งตัวไปก็คือว่าเขาจะรักษาให้เราฟรี ก็คือว่า เขาจะมาเรียกเก็บกับเขาจะมาเรียกเก็บกับโรงพยาบาลต้นสังกัดเอง โดยที่เราไม่ต้องจ่ายเงินเลยสักบาทเดียว ก็คือทุกคนมีสิทธิ์สามสิบบาทนะคะ ทุกคนที่เป็นคนไทยไม่ต้องกลัวว่าจะต้องใช้เงินหรือว่าจะต้องอะไร แค่เราไปหาหมอที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน แล้วก็ขอใบ refer มา ก็ไปรักษาได้เลยค่ะ คือรอไม่นานตอนนี้เขาที่หนูไปนะคะ ก็คือที่ศูนย์ธัญรักษ์สงขลาค่ะ หนูรู้สึกนะคะ หนูก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้มีผลได้เสียอะไรจากโรงพยาบาล คือตอนนี้ก็คือในสังคมหรือว่าในชุมชนมีคนที่ติดสารเสพติดเยอะมาก แล้วก็ไม่ไม่รู้ว่าจะเลิกยังไง ไม่รู้ว่าจะทำยังไง หักดิบก็แล้วอะไรก็แล้ว ที่หนูไปมาที่โรงพยาบาลธัญรักษ์สงขลาเนี่ย เขาดูแลหนูดีมาก มีพยาบาลประมาณ ห้าหก คนน่ะ ที่แบบเข้ามาดูแลเราเวลาที่เราในช่วงถอนพิษยาเนี่ย หนูแนะนำว่าให้ทุกๆคนไปเถอะค่ะ เปิดใจตัวเองเนาะ แล้วก็ยอมรับว่าเราอะเออติดสารเสพติด ถ้าเราอยากเลิกแล้วเราไม่ต้องมานั่งอดทนอยู่ หมอเขามียาเมทาโดน มีทั้งยาคลายกังวล มีทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบจะมาช่วยให้เราหลุดพ้นน่ะ ทุกคนอยากช่วยเราอะ แต่บางคนเขาไม่ไม่ได้ แล้วหนูจะพูดอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเอ่อ ศูนย์ของธัญญารักษ์เนี่ยมันมีทุกภาคเลยนะ มีทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ภาคกลางมีหมดเลยนะคะ ก็คือเราขอใบส่งตัวจาก โรงพยาบาลใกล้บ้านเราไป แล้วก็เราก็ไปรักษาใช้เวลาบำบัดประมาณ เอ่อเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนแล้วแต่เคสนะคะ ไปไปเถอะค่ะได้ไปเปลี่ยนชีวิตของตัวเอง แล้วก็ เราพอเราหลุดพ้นออกมาแล้วมันเหมือนกับเราได้ชีวิตใหม่ของชีวิตใหม่มาเลยอะน้ำหนักก็ขึ้น สุขภาพจิตก็ดีขึ้น แล้วก็ครอบครัวก็เข้าใจเรามากขึ้นรับฟังเรา เพราะว่าเราเป็นคนที่ เป็นเหมือนคนปกติอะค่ะ ได้ใช้ชีวิตปกติ ได้นอนปกติ ได้แบบ ไม่ต้องมาเป็นคนที่แบบหลบสายตาคนอื่น ไม่ต้องกลัวว่าใครจะ